เชี่ยโคตรเอาอะ spin สุดท้ายครับ โอ้โหจังหวะนี้คูณ20 1,600 บาท โอ้โหแต่ได้ combo เดียวฮะ โอ้โหเหลือเชื่อทุน50 บาทดูดิ 8,000 กว่าแล้วคุณดู อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมตัวตึงนักปั่นนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับกาวฮอกนะครับกับน้องบีเวอร์อีก2ตัวนะฮะ โอเควันนี้เราอยู่กันที่ค่าย PG กันอีกแล้วนะฮะ มาเดี๋ยววันนี้นะครับมาดู กันหน่อยว่าทุน50 บาทนะครับ จะได้เรื่องหรือเปล่า ผมเล่นที่ bet 4 บาทก่อนดีกว่านะครับมา ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันว่าทุน50 บาทวันนี้จะได้เรื่องไหมนะครับไปเลย เกลือไป เฮ้ยปั้น2ทียังไงอะคุณดู เอา combo ก่อนดีกว่าค่อยเข้า free game นะฮะ เอา combo ก่อนดีกว่า เฮ้ย ยังไงคุณดู เกมนี้จะใช้ตัว Y แทน scatter นะครับ คูณ2ลุ้นไป ลุ้นไปครับจังหวะนี้ เฮ้ยยังไม่ลงอีกเหรอ ฮัลโหล และก็ยังไม่ลงนะคุณดู <laughs> กูละเชื่อเขาเลย ก็ไหลไปก่อนนะครับเก็บตัวคูณไปนะฮะยิ่งตัวคูณเยอะก่อนเข้า free game นะครับเราก็ตัวคูณที่เราได้จากก่อนเข้า free game ใช่ไหมมันก็จะไปอยู่ใน free game ด้วยนะครับ เกมนี้ก็ดีตรงนี้นะฮะ และจังวันนี้องุ่นยังไหลอยู่นะฮะ และไหลอยู่ครับคูณ8แล้วจังหวะนี้ สวย คูณ10แล้วนะครับ และก็ยังไม่ลงอีกนะคุณดู เก็บคอมโบตัวคูณไปก่อนแล้วกัน มาไหลยาว ไหลยาวจังหวะนี้ สวย เฮ้ย14คอมโบแล้วเนี่ยคุณดูยังไม่ลงอีกเหรอ โอเค คอมโบที่15แล้วนะ มาดิได้อยู่ combo ที่16ครับ โอ้โหจบ combo ที่16นะคุณดู เชี่ยนี่ขนาดก่อนเข้า free game นะฮะจัดไป450บาทโอ้โห คือปั่นทีเดียวรู้เรื่องเลยอะคุณดูไหลยาวครับ16 combo ติดนะฮะ โอ้โหมา ทุนเยอะขนาดนี้ก็จัด bet ยี่เลยแล้วกันนะครับผม ยิ่ง bet หนักนะครับเราจะยิ่งทำกำไรได้ง่ายนะครับนะฮะแต่ว่าก็มีความเสี่ยงเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะทำคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ โอเคไปชมกันต่อเลยนะครับ ลุ้นกันไปอีกแล้วเอ้ยเดี๋ยวสวยพี่สวยเข้าแล้ว แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เข้าวะโอ้โหตั้งกี่ combo อะ16 combo อะแต่ไม่เข้าอะนะ งงมากเลย มา8 free spin นะครับผม โอ้โหเกลือเฉยเลยวะ มา สวย combo ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยวะ <laughs> มันไม่มี combo ต่อเนื่องอะไรเงี้ย บวกมา1 spin นะครับผม อย่าบอกนะ free game เกลือ เพิ่งจะได้มา64บาทอะคนดู bet ยี่นะเนี่ย โอ้โหเหลือจะเชื่อ ฮะ free game bet 20ผมได้มา112บาทอะ อะไรวะ มา bet 40แล้วกัน <coughs> ยังไงครับผมมาดิ ลุ้นไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยและเข้า free game ที่เรียบร้อยคุณดู มาดิเก็บ combo ไปก่อนนะมันจะได้ตัวคูณเยอะๆหน่อย สวย สวย ยาวไปครับ จ้างวันนี้ยาวไป280มาดิคูณ8ก่อนเข้า free game นะฮะ จัดไป จัดไปเพื่อน มานี่ไง โอ้โหได้ combo เดียวอะ352บาท จ้างวันนี้คูณ9โอ้โหได้ combo เดียวอีกแล้วอะอะไรวะ เฮ้ยวาย4ตัวเลยเหรอเนี่ย โอ้โหมาจังวันนี้คูณ10 400คูณ11 260คูณ12โอ้โหแล้ว big win มาคุณดู904บาทฮะ เฮ้ยเกลืออีกแล้วเหรอ จ้างวันนี้คูณ13คูณ14คูณ15 big win มาจังหวะนี้โอ้โห 1,200 บาท มา ไหลไปจังหวะนี้ โอ้โห700กว่าบาท spin สุดท้ายครับอ้าวแล้วบวกมาอีก2 spin สวย800กว่าบาท โอ้โหแต่ได้ combo เดียวนะฮะ864 บาท มาเลย1 spin ฮะ จ้างวันนี้โอ้โห 6,000 กว่าแล้วว่ะคนดู เชี่ยโคตรเอาอะ spin สุดท้ายครับ โอ้โหจังหวะนี้คูณ20 1,600 บาท โอ้โหแต่ได้ combo เดียวฮะ โอ้โหเหลือเชื่อทุน50 บาทดูดิ 8,000 กว่าแล้วคุณดู ดอกนี้จัดไป 1,600 บาทนะครับ โอ้โหชิวๆเลยวันนี้ ฟรีเกมรอบเมื่อกี้เกลือนะครับรอบนี้เลยจัดเต็มไปเลยนะฮะ 6,904 บาทนะครับผม อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะฮะก็จบไปที่คูณ21นะครับกับเงินรางวัลรวมนะครับ 8,160 บาท ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะฮะได้แล้วก็ต้องรู้จักพอนะคุณดูนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ